เจ้าหญิงชุดขาว ชมภาพโรเซ่BLACKPINK ออกงานแบรนด์ระดับโลกที่ลอนดอน เป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนของวง ที่มีแฟนคลับคอยติดตามทั่วโลก สำหรับโรเซนพาร์ค โรเซอันพาร์ค หรือพักแชยอง พาร์คชยัง ชื่อเกาหลี หรือชื่อในวงการที่แฟนๆรู้จักดีคือโรเซ่blackpink โรสblackpink ศิลปินสาวหนึ่งในสมาชิกของ blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลี ล่าสุดวันที่ 10 มิถุนายน 2565 โรเซ่ได้ปรากฏตัวในงานเปิดนิทรรศการ Vision and Virtual City ในลอนดอนของแบรนด์ Tiffany and Company ที่เธอเป็น Global Brand Ambassador ครั้งนี้โรเซ่มาในลุคชุดราตรีสีขาวเรียบเรียบแต่ดูมีออร่าและสวยแพงสุดๆ แม้ว่าด้านหน้าของชุดนั้นจะไม่ได้เซ็กซี่อะไรมากมาย แต่เมื่อหันหลังบอกเลยว่าแซ่บเวอร์ค่ะชุดนี้